นี้วันนี้เราจะแข่งกินมากี่โลยาวที่สุด อันนี้ต่อสองอันน่ะประมาณห้าเมตรสี่สิบ
เออเออ
เอ๊ะโกงมาท่อนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
กินซักกินซัก
อะไร
วาซาบิ
อะไรเกี๊ยว
เดี๋ยว
อะไร
พี่วิทย์ผมเปลี่ยนแล้ว
อะไร เอากินแล้วกินแล้ว
มันคืออะไร
อะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โห มาตะบีมาตะบีเลย
ผมผมไม่ไหวจริงๆคือแค่คิดที่จะเขียวคิดที่จะกินคือผมจะอ้วกแตก
สวัสดีโซเชียลใน YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้นะผมเราบุกสตู My Mate Nate อีกแล้วนะครับผมเราจะมาท้าทีม My Mate Nate แดกซูชิครับผมแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมวันนี้เรามากับพี่วิทย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
พี่วิทย์แล้วก็เอโกะนะครับผมอันนี้คือเราบอกเลยว่าทีมเรานี่ก็ค่อนข้างกินกินเยอะพอตัวเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต่อยเขาหน่อยไหม
ครับผม ได้ครับต่อไงครับพี่ยง
เอาทีมเรามากันหมดสามคน
อ่า
ทีมเขานี้เราน่าจะให้เขาสักหกคนไหม
ได้ครับโอ้ชิวๆอยู่แล้วของเรา
ชิวๆไหมได้จริงๆเอโกะคนเดียวกินขาดแล้วนะ
มีไอ้โกะคนเดียวก็พอแล้วครับเออ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในไหมว่าวันนี้หน้าตาที่จะมาท้าเราแข่งเนี่ยมันเป็นยังไงไป
ครับผม ดีครับไป
เดี๋ยวไปดูข้างใน อันนี้คือเราอยู่กับทีม My Mate Nate แล้วที่เราจะแข่งกินกันวันนี้
ครับผม
มาดิครับ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
มาดิ
ถามตัวเองอ่ะพี่ไหวป่ะ วันนี้ทีมเรามาสามคนแต่เราต่อให้ทีมของเนทมีหกคน
เรามาหกคนไม่ใช่หกคนเรามาห้าคนครึ่ง
ครึ่ง
นี่นับอีกครึ่ง
อันนี้ครึ่งใช่ไหม อันนี้ก็อันนี้ก็ครึ่งนะครึ่งผีครึ่งคนนะ
ครึ่งอะไร
เดี๋ยวให้ดูจะแพ้วันนี้แหละ
เก่งเหลือเกินคนนี้ผมอยากเจอคนนี้มากเลยวันนี้วันนี้เราจะแข่งกินมากี่โลยาวที่สุดอันนี้สองต่อสองอันน่ะประมาณห้าเมตรสี่สิบ
ถ้าแน่ใจเหรอ
ใช่อันนี้มันโต๊ะมันยาว
แกนแคนของผมคือหนึ่งร้อยแปดสิบ เอออันนั้นคือร้อยแปดสิบนะคูณสอง
อ่ะ อ่ะเราไปต่อนู่นอ่ะ
เออร้อยแปดสิบครึ่งหนึ่งเก้าสิบร้อยแปดสิบสองร้อยเจ็ดสิบคูณเออห้า
อ่ะก็ถูก
เป๊ะเป๊ะ โกงเขาจะโกงเราไง
จะเถียงเขาทำไม
เออ
ห้าเมตรสี่สิบก็เดี๋ยวไงเราบอกกติกาก่อนไหมก็
ได้กติกากติกา
ก็คือกิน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 ใครชนะก็จบ
กินทีกินอ่าใช่แต่ว่ากินทีละคนนะ
อ่ากินทีละคนยัง
อ๋อ
กินทีละคนก็ถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนตัวต้องกินในปากเคี้ยวให้หมดก่อน
ไงตัว แมวแค่อยู่ในปากล่ะ
อ่าอยู่ในปากอยู่ในปาก
อยู่ในปากได้ไหม
เอ้ยต้องกลืนก่อน
เฮ้ยเรากลัวแพ้
โอ้
มีทั้งสามคนยังกลัวอีกเหรอ จริงๆอ่ะอยู่อยู่ในปากมันก็เท่ากับกินแล้ว
อะไรนะ เอาเป็นว่ากลืนก่อนกลืนก่อนแล้วก็เดี๋ยว
คืนก่อน
กินแค่ปากก็พอแล้ว
เขาจะ เออกลืนก่อนถึงเปลี่ยนได้แต่ว่าเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัดนะจะวนกี่รอบก็ได้
อ๋อได้ได้ได้
เราพอกินคำเดียวเขาเบี่ยงปึ้งแล้วไปต่อ
ได้หมด
ได้
ได้ได้หมดเลยได้หมดเลยจะทำใช่ไหมเนี่ยเรา ตั้งแต่เบอร์เกอร์ก็ทำทีนะ
เฮ้ยอย่าอย่าพยายามคิดจะจะดูแผนของเราอย่าขี้โกงแบบนั้น เราแผนแบบไหนเป็นแผนของเรา
เดี๋ยวผมบอกกันว่าในแต่ละแต่ละแต่ละฝั่งอ่ะมันจะมีวาซาบิด้วยสามท่อนอ่าแต่ว่ามัน
อืม
random นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงอยู่ท่อนไหน
อยู่ท่อนไหน
แล้วคุณใส่ใบเพื่อ
ต้องถามทางร้านครับทางร้านเขาบอกว่าอยากให้สนุก
อ๋อ เฮ้ยแต่ดู
ถามไหมคนกินสนุกไหม
แต่ว่าเรา แต่เราสนุกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่ไม่มี
โอ้ยยังกินเผ็ดไม่ได้
มี
กินไม่ได้กินไม่ได้
มีเผ็ดกว่าวาซาบิไหม
อ๋อเขาบอกว่าจะมีพริกสดด้วย
พริก
ด้วยมีพริกสดด้วยเท่าไหร่
ไม่เป็นไรพวกเราชอบกินพริก
ชอบใช่ไหมมันจะมีพริกสดอยู่
อย่าอย่า
ไม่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 ชอบ
ด้วยแหละเออ ก็นั่นแหละครับผมทีมไหนกินหมดก่อนก็ชนะเราจะวนนี่นะวนนี่หมดปุ๊บแล้ว
อ่า
อ้าว
ก็จบที่อันนี้ขาดหนึ่งแซลมอน
อันนี้ตอนท้าย
ใช่ตอนท้าย
เราเริ่มจากอันนี้ อันนี้ก่อนได้ไหมเพราะว่าอันนี้น่าจะไม่ได้กินนะถ้าเกิดอยู่ท้ายอ่ะพี่
อันนี้อันนี้ถาดละประมาณหนึ่งกิโล อ่าน้ำหนักซูชิสองท่อนนี้อยู่ที่ประมาณหกกิโลรวมอันนี้ด้วยก็ฝั่งละเจ็ดโล
เฮ้ยมีแค่นี้เหรอ
เฮ้ย คนละกิโลอุ้ยไม่พอกินนะ
คนละหนึ่งโลแค่นั้น
เออโหจิ๊บจิ๊บ
เออคนละประมาณโลนึงเองเนี่ยโลกว่า
ผมคนเดียวก็ประมาณสี่โลแล้วมั้ง
มันจะอิ่มเหรอวะนาย
เอ้ ย
โอ้โห
แน่ใจเหรอ
เดี๋ยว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 ไปดูเดี๋ยวไปดูว่าตอนแข่งอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยว แล้วพบกับช่วงขายของนะผมทีวีไดเรกวันนี้ขอนำเสนอสุดยอดนวัตกรรมอาหารเสริมลดน้ำหนักนะผมมันคือตาน SMILEMATCHA นะครับผมตัวนี้จะช่วยลดไขมันนะผมลดการสะสมของไขมันใหม่แล้วก็ดึงไขมันเก่ามาเป็นพลังงานนะครับผมตัวนี้ได้การจับคู่แบบมีประสิทธิภาพของอินโนวาทีที่เรานำเข้ามาจากอเมริกานะครับผมก็ตัวนี้เราใช้ลดน้ำหนักตั้งแต่หนึ่งร้อยหกกิโลนะครับผมจนตอนนี้ก็เก้าสิบสามกิโลแล้วนะครับผมลดไปประมาณสิบสามกิโล คือปกติเราจะใช้ลดน้ำหนักเวลาเราขึ้นแข่งเพาะกายนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะไปต่อย Iron Fight เราก็จะใช้ตัว SMILEMATCHA กินก่อนออกกำลังกายวันละหนึ่งเม็ดนะครับผมอึดแข็งทนนานใหญ่ยาวอันนี้ไม่ใช่นะครับผมก็ถ้าสนใจสั่งซื้อจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ตรงนี้นะครับผม อ่าแล้วอย่าคิดว่าจะข้ามโฆษณาได้นะครับผม YouTube Premium ก็ข้ามไม่ได้นะครับผม เออช่วยอะไรพวกมึงไม่ได้นะผมก็สนใจสั่งซื้อก็ไปจัดกันได้นะครับผม อันเนี้ยเราบอกกันนะผมวันนี้ซูชิข้างหน้าเราอันนี้กับแซลมอนนี่เราสั่งมาจากร้าน Salmon Republic นะครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะแข่งนะผมเราก็จะนี่มีแจกถ้วยน้ำจิ้ม
อ่า
คนละอันของใครของมันเลยนะช่วงนี้เราไม่กินของร่วมกัน
ครับ อ่าใช่ครับ
แต่กินเสือกแดกซูชิต่อกัน เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้ใครจะเป็นไม้แรกเฮ้ยทีมเรายังไงเนี่ยทีมทีมเราใครจะเป็นคนแรก
ได้หมดเลย
นี่
อืมเราฮะ Lady First
Lady First
ครับผม
ใช่เดี๋ยวให้เอโกเป็นไม้แรกแล้วทีมนู้นนะครับผมทีมนู้นส่งใครครับ
ไอ้นายครับ
นาย
โอ้ เดี๋ยวทีมผมส่งนี่ก่อนเลยให้ Lady First
เฮ้ย นายห้ามแพ้ผู้หญิงนะ ถ้าแพ้เสียชื่อไปเลยโค้ชนาย
ถ้ามึงแพ้นะนายมึงไม่ต้องไปพระรามสามเลยนะ
เออไม่ไป
สามสองหนึ่งไปครับผม
ไป
เอาขึ้นมาดินายขึ้นมา
เอามันหลุดมาแล้ว
อ่า
นายดึงขึ้นมา
เอามันดึงขึ้นมาได้เป็นอย่างงี้นะ
ยืนตรงยืนตรง
ได้เลยได้เลย
นายดึงขึ้นมาดิดึงขึ้นมาแบบพี่เขาดิ
เขียวเซ่คุณจ๋า
นายเร็ว
อย่าพูด
ไส้ขิง เป็นไส้ขิง
มีขิงด้วย
มีขิง
โอ้ มีคิงเหรอ
อันนี้มีขิงด้วยเหรอ
อ้าวนี่คิงด้วยเหรอ
สู้สู้
ได้
นี่มีขิงด้วยเหรอ
เอโกะสู้สู้มีขิง
ต้องบอกกันว่าอันนี้ไส้อ่ะคือทางร้านเขาแรนดอมมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไส้อะไรบ้าง
เจออะไรก็ต้องกินใช่ไหม
ใช่อันนี้เจอขิง
โอ้โหกลิ่นโอ้โหกลิ่นกลิ่นแรงมาก
ใช่
ไอ้นายเร็ว
อย่าคิดอย่ามอง
มึงน้ำด้วย
เอโกะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสู้สู้เอโกะสู้
มันน่าจะกินยากนะ ข้าวแน่นนะ
ไม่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 ต้องเคี้ยวแค่กลืนเลย
เออ
เดี๋ยวรอดูตัวเอง
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เอโกะสู้สู้เอโกะสู้ตายเอโกะสู้สู้
อันนี้ผมกินผมไปได้หรือยัง
แท็ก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 
เออไปได้ไปได้มาเออไข่หวานผมได้ไข่หวาน
เฮียยงครับเราสามารถที่จะหยิบข้ามท่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องเรียงครับต้องเรียงครับ
โอ้
ไปสองเลยเหรอ
เรากินทีละคน
ทีนี้จะเป็นบล็อกก่อนเท่านั้นเลยนะ
ไม่พูดไม่พูด
อร่อยไหมครับเอโกะเอโกะอร่อยไหม
อันนี้เป็นอะไรอันนี้อันนี้เป็นอะไรไข่หวาน
เอออันนี้ไข่หวานกินง่ายครับ
ก็คือเหมือนกันเลยใช่ไหม
ชีวิตกินให้หมดไปแล้วนะผมกินแซลมอนเอง
จ้า ผมไม้สองใช่ไหมจัดไป
เออ
เดี๋ยวมาท่อนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
วาซาบิ
อะไรเกี๊ยว
เดี๋ยว
อะไร
พี่ผมเปลี่ยน
อะไร เอากินแล้วกินแล้ว
เจียวผัก
มันคืออะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรล่ะ
มันต้องพูด
เร็วเขาไปแล้วเขาไปช็อตสาม
เอโกะเอโกะเร่งเร่ง
มึงไม่ได้เปลี่ยนเลนไม่ได้เปลี่ยนเลน
เออกินอีกคำหนึ่งก็เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเออเออเอ้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไร
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไอ้ไอ้เหี้ย
มีไส้อะไรมีไส้อะไรอ่ะ
อันนี้ไส้อะไรครับหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
เออกินให้หมด
เท้ากอง
ใครกินได้หัวไชเท้า
กินให้หมดเอามีด
ผัก ไปพูดผักทำไม
ไม่ใช่
มีดมีดบอกเขาเถอะมีดในกล่อง
โอเค ไปกินให้หมดเร็ว
ไปทำหน้าเหมือนเนี่ย
พี่ว่ากินได้ไหม
วาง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 
หัวไชเท้ากินได้ไหม
พี่วิทย์พี่วิทย์
อ่าไปเลย
ไป
เดี๋ยวกิน
กินได้หมด
ไปเลยบอย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
โอ้โหโอ้โห
วาซาบิวาซาบิเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยก็ได้
เต็มปากเต็มคำ
ไม่ไม่เป็นไรผมได้พี่บอยเร็วเร็ว ยัดไปยัดไป
โอ้ โหใส่เยอะไปไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไหนดูดิพี่ไอ้อะโวคาโดหรือเปล่า
ขับโดเดี๋ยวอีกเลย
อะไรเอือเอือ อะไรเอือเอือ
เอาเร็วเร็วพี่บอยเร็วพี่บอยเร็ว
เต็มหน้ากูเลย
ไม่ต้องพูดเร็ว
โอ้ย
ติดคอ โอ้ยเขย่าตัวด้วย
ไอ้คนต่อไป
ตัดตัด
สูสีสูสีเลยสูสีไป ไม่ตัดเลยแล้วก็กิน
ได้ฮะ
เฮ้ยไม่เจอมั้งอ่ะ
พี่บอยเราไปไปไปต่อเร็ว
ไป
เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเร็ว
โอ้ โอ้โห
ตายตายก่อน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 
โอ้โห
ตัดไหมพี่ตัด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 ครึ่งนะพี่กินอะไรไปก่อน
เอ้าไม่ไหวหรอ
ไม่ไหวเหรอ
ครับมันคืออะไร
แตงกวาแต่มีวาซาบิด้วย
มีวาซาบิด้วยเหรอ
โอ้
ทำไมเราเจอน้อยจังเรายังไม่เจอ
เดี๋ยวเจอแน่
ไม่วาซาบิเรามีแล้วนะหนึ่งที่เนี่ยผมกินแล้ว
พี่ไอโกะเขาธรรมชาติเขาแบบว่าอยู่ญี่ปุ่นเขากินอย่างนี้อยู่แล้ว
ท้องท้องร้อนจ้ากเลยอ่ะ
โอเค
ไปเนี่ยไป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 ยบยัดตัก อ้ำอร่อย
โคตรเยอะอะ
น้ำตาไหลอ่ะ
มามาเดี๋ยวกินต่อให้
พี่บอยเขาผมจะเข้าก่อน
แผนคือว่ากินเนี่ยไม่ไม่ต้องเยอะกินแล้วก็แท็กกินแล้วก็แท็ก
ด้วย
โอ้โหมีพริก กินไปสิอย่าถือไว้ ใส่แต่ละอย่างใส่อะไรมาวะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
โคตรโหดอ่ะ
ไม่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 ต้องกินมันอะไร เอาเอาจริงไม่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 ต้องกิน
แผนคือแผนคืออะไรครับวันนี้เราวางแผนกันไว้ยังไง
คือส่งวาซาบิให้คนอื่นค่ะ
อันนี้ไม่ได้กลัวเลยกลัววาซาบิอย่างเดียวเลย
แต่จามเอาอาหารออกนะ
เป็นยังไง
เป็นไงครับ นี่นี่ดูโน่นี่นี่
กินยังกินยังกิน
อยู่ในปากอยู่เลย
เอาเร็วเร็วกลับไปกินหวานเหมือนกัน
มันกินยาก
เอาหวานตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
หันหันพี่ท่อนสุดท้ายท่อนสุดท้ายเอาเข้าปากอับอับ
อะไรนี่มา
กินก่อนค่อยไปต่อนะกินก่อนค่อย
กินก่อนค่อยต่อนะ
เดี๋ยวดูดูนะ
ใครล่ะ
กินกินให้กินโชว์กล้อง
วาซาบิกินไม่ได้
กินโชว์กล้อง
อ้วกอ้วกแพ้นะอ้วกแพ้แล้วไปแล้ว
ช็อกไปแล้ว
อ้วกพี่ห้ามอ้วก มันกลับไป
เจอวาซาบิเหมือนกัน
เออจิ๊บจ้อยเออจิ๊บจ้อย
ใจป่ะใจป่ะ
เยอะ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 ช่วยได้ร้อนท้อง
มันเล่นหมดแรงเลยอ่ะ
ทำไมเหงื่อแตกขนาดนั้น
โอ้โหครึ่งแท่งเลย
โดนทั้งวาซาบิโดนทั้งพริกเลย
ถึงวาซาบิแล้วใช่ไหมกินแท่งหนึ่งไปแล้วเอาไหมแบบตกลงกันแบบว่าสองแท่งต่อไปไม่ต้องกิน
โอเคเอาไหม
อันนี้ให้หมดก่อนอันนี้ให้หมดอันนี้ให้หมด
อันนี้ให้หมดแต่สองแท่งต่อไปไม่ต้องกิน
ถ้าเจอวาซาบิไม่ต้องกิน
อันต่อไปผู้อ่านง่าย มันจะดันออกมาเนี่ยไม่มันดัน
何お前はもう死んでいる。
มันเหมือนกินมาตรงนี้เนี่ย เหมือนกินอะไรมัสตาร์ดมัสตาร์ดแล้วเหมือนจะดึงเอาลมขึ้นเลย
พริกอีกดึงออก อ่าเจโกะดุง
เจโกะ ร้อง
อันนี้อันนี้เป็นทีเด็ดของร้านเลยนะผมน้ำจิ้มของ Salmon Republic นะครับผมร้านนั้น
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอผมด้วย
แป๊บนึงเออรอก่อนดิจะรีบไปไหนอ่ะ
อ๋อโอเคอ่ะ
มีน้ำใจนักกีฬาป่ะ
น้ำใจนักกีฬามีเปล่า
เออ
พี่บอยกับผม
ไม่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 นายดีกว่านายดีกว่า
เออผมไม่ไหวแข่งได้ไหม
มา
บอย
บอยหันมาหันเลยหันเลย
หัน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 ตัดตัดตัด
ผมต่อให้
พี่บอยเอ็ด
เดี๋ยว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  อร่อยมาก
ไม่แต่
อร่อยกว่าแซลมอนที่ร้านเขาอีกจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆอร่อยกว่าแซลมอนอร่อยกว่าสิ
ไม่พี่บอยพี่บอยเริ่มก่อนเลย
ร้านนี้เขาเน้นขายน้ำจิ้ม
โอ้ โห
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไปไปแฮกกิมแฮกกิม
มา โกยเลยนะ
เราทำแบบเขาทำแบบ
ได้เอาดิ
ไม่ต้องทำเดี๋ยวพี่กินไม่ได้
พี่ต้องกินอย่างเขาต้องกินอย่างเขา
โอ้โห
เยอะไป
มันกินมันสูเข้าไป
โอ้พี่หาก่อนหายใจก่อนหายใจหายใจก่อน
อันนี้คือเฮียยงลดน้ำหนักอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เนทเราหันเร็วเราเกือบชนะแล้วไหวไหม
คุณพร้อมที่จะแข่งไหม
พร้อมมา
ได้
หัน เร็วนิดเดียวเอง
เอาไปเอาไปเอาไป แล้วทีมเราให้ไปไหน
เป็นไงกับทีมเราวันนี้
ทีมเราก็แย่นะผมอันนี้เจอวาซาบิไปเยอะเหมือนกันนะนี่กัปตันทีมเราเป็นไงครับวันนี้
หมดแรงมาเลยครับผมรวมพลังท้องไส้ปั่นป่วนหมด
เล่นตลกเล่นตลก อ่ะดูนะดูถุงมือนะ
ได้จะตายเลย
นั่งจะเป็นลม
ผมผมไม่ไหวจริงๆคือแค่คิดที่จะเขียวคิดที่จะกินคือผมจะอ้วกแตก
เอ็กโกสู้ตายเอ็กโกสู้สู้เอ็กโกสู้ เอ็กโกสู้ คือตอนเนี้ยแม่อะไรถอดถุงมือแล้วไม่กินแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยยอมแพ้
ยอมแพ้เลย
โอ้โห
ถอดถุงมือเลย
เอโกะถ้าเอากินหมดอีกสามท่อนเราชนะเลยนะ
ไหวไหม
เออเขาบอกว่าใครกินหมดชนะ
พี่ยอม
กินหมดชนะ
เสมอไหม
เออเสมอเปล่า
ไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่า
พี่บอยกติกาเขากินหมดชนะแต่ถ้าเกิดเขากินไม่หมดเขาก็เสมอกับเราเสมอไหม
เอาพี่โกง เอาพี่โกง เขากินสองคนพร้อมกัน
อันนี้ในภาพในภาพเห็นอยู่นะเห็นเห็นเลยนะกินพร้อมกันสองคนนะครับ
ชนะใส่สายไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเอาเร็วเร็วเร็ว
นั่งจะเป็นลม
ผมผมไม่ไหวจริงๆคือแค่คิดที่จะเขียวคิดที่จะกินคือผมจะอ้วกแตก
เพราะฉะนั้นเราไม่แพ้
เสมอเสมอ แล้วก่อนเราเริ่มกินเขาก็มั่นใจเออเราชนะคุณ
เมื่อกี้นั่งเงียบ
เดี๋ยวผมจะผมจะทำหน้าที่แทนพี่ยองเพราะเขาขี้โกงไปแล้ว ทีมเราชนะผมจะได้ปิดคลิปสักที ก็มาจริงๆขอบคุณ Salmon Republic ที่จัดกันซูชิกับแซลมอนอร่อยให้เรากินวันนี้นะครับ
แต่วาซาบิไม่ต้องใส่เยอะ
ใช่วาซาบิโคตรเยอะตายเลยเออแล้วแล้วพี่พูดอะไรปิดคลิปยังไง
เจอกันครับ
เออเดินมาละ
ข้าวมันแน่นอยู่ไม่หมดเลย
เอาเราเราปิดคลิป